สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นโซฟีตากันนะครับ วันนี้เราก็จะใส่ถุงมือเล่นครับ หนึ่งครับ เล่นเหลี่ยมก่อนครับ เดินวนครับ
ให้มันเยอะ
คนครับ ผมอยากถามอะไรอย่างหนึ่ง
ๆ
แตกครับ ไอตัวแม็กซิมไม่ตามผมอ่ะ เฮ้ย โว้ยน้อง นี่ตึงนี่ตึงยอมรับ ตัวประจำที่ บอกประจำที่ ที่ แหละ เด็กผมนะครับอันนี้เขาด่าครับ เขาไม่ได้รู้ ถ้าร้องเพลงด้วยถ้าฟังเพลงนี้ด้วยมันจะได้ฟิลนะ ผมชอบเพลงที่เขาร้องว่าทำไมได้รู้สิ ได้ฟิลนะครับ ตายไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้ฟาร์มาสมากครับ คือใครเล่นฟาร์มาตอนนี้ก็คือผมบอกเลยนะครับ คุณระวังมันจะมีคนร้องเพลงนะครับว่ามึงโปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันยิงผมไม่ตายไง สวยครับสวย เฮ้ย ครับเจอเหลี่ยมซ้ายก่อน เอ้ยจบ ชิบหายแล้ว และเกือบเลย เกือบบอก เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเลือด โอ้หมดจนได้ไม่ยิงผมไหนวะ เลือดหมดจนได้ครับทุกคน ทุกคนครับผมอยากมีชุดประมาณ200ชุด สูตร เงิน ในเกม Free Fire บอกผมด้วยนะ เฮ้ยตั้งไอวอดิฮัลโหล ฮัลโหล ต่อ โอ้โหราชา MO อะไรเนี่ย เราต้องยินเหลี่ยมครับ โอ้โหเขาเหลี่ยมตึงจัดเลยอะเขารู้หมดเลยอะ ฮะเขาบอกราชา M1014 แล้วเขาเล่นซองควงฮัลโหลมาจะเฮลเพื่อ รอไว้ทำไมอะ โทก้นโคตรโกงเลย โอ้ my god เธอ ให้ได้สัก10 นาทีก็พอ เป็นไงสกาโกงไหมล่ะ ผมว่าสกาโกงนะ อุ้ยโอ้เกือบ เล่นเหลี่ยมจ้า นะ เฮ้ยกล้าหน่อยดิเนาะ อุ้ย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 โอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว คมจัดอะดูดิดูความคมแม่งดิ คือแบบคุณสามารถร้องโปรได้โอเคแล้วก็ รีเกม เล่นหมื่นโอดดีกว่าหมื่นอะไรล่ะโหมดอื่นอ่ะหมื่นโอดอะไร เริ่มพูดไม่ชัดอีกแล้ว ผมพูดไม่ชัด โอ้เจอ ไอ้แล้วก็ไม่ นี่ ลอยกระทงผมก็ลอยไปแล้วไง
เขาคือใครเหรอคิตตี้เนี่ย
ผู้หญิงมั้ง
เขาคือใครเหรอ
ทุกคนไอ้นี้มันต้อง
ทำไมล่ะ
เขาคือใครเหรอ
มันแอบแฝงมาในโปรไฟล์ผู้ชายเฉยๆแต่จริงๆมันคือผู้หญิง
เออ เออมันก็แกล้งพูดครับเฉยๆอะไรอย่างงี้บอก
ไอ้นี่นี่จ้ะ อย่างนี้มีคนเอาเหรอจ๊ะ
โอเคคนดูเดี๋ยวจะมาเล่นมาเดียวได้เลยครับทุกคนนะครับทุกคนนะครับทุกคนโอเคนะครับ
ถึงหน่อย ถึงหน่อย ถึงหน่อยได้
โอเคครับทุกคน990 บาท900 ก็
ใครเหรอต้องไปคุยกับเขานานอ่ะ ฮะ
ใช่คนที่มัน ขับเทคแมทกลับบ้านกับพี่ที่มันหายหัวไปนั่นไง
โอ้เจอ โอ้โอ้โอ้ผมบอกว่าเธอไม่ใช่เฟียว
เนี่ย14 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่เห็นตัดเลย
ทำไมอ่ะทำไมของก๊อฟตัดอ่ะ
แล้ววันนั้นก็ กับพ่อก็อัด
ไม่มีแล้ว ไม่ตัด
อย่าวัดดีกว่า ต้องมอง ต้องตึงด้วยนะครับเล่น AC มาดิ ขึ้นหวัดเลย ขึ้นหวัดเลย ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์แห่งไบมูล่า เมื่อกี้อะน้อง สูตรนี้เป็นสูตรที่เกรียนที่สุดที่ผมเคยลอง ไป อุ้ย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  โอ้ ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย ไอ้นี่ชื่อคุ้นๆ เฮ้ย นี่อันนั้นนี่นะน้องผมครับ น้องผม น้องผมเมื่อตอนไปกินเลี้ยง ผมเจอเขา เฮ้ย ชื่อคุ้นๆนั่นเนี่ยน้อง น้องเอ้ย อะไรนั่นนั่นนั่นมันน้ำมูซอย
เอาอัด
อะไรล่ะอัดอันนี้อยู่
ส่งเยอะ
เฮ้ย WWE ละน้อง
ว่าคำพูดนี้เนาะน่าเบื่อ
ไม่ก็ทำให้มันเป็น character มั้งสิ
character character
นอเอ้อะไรล่ะ คุณดูเดี๋ยวผมจะเล่น snipe แล้วก็คูละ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 ใหญ่ใหญ่ ทุกคนความตึงครับ ความตึงของก๊อฟดูดแหนม เฮ้ยจะ โอ้ยเพื่อนเรายัง
ยีน่า สวยเลยเหรอ
ไม่รู้เลย ละละรู้เลย เอาสไนออกแล้วก็กระสุนจะทำไมจะทำไมนั่นกันมาเล่นเชิงนักแข่งดีกว่าคนดู กินน้ำส้มเว้ย คนนี้เขาอาจจะได้ชุดอันนั้นมาก็ได้นะ แต่ผมอยากได้ชุดขุนบรรลือมากเลยอะมันน่าจะแต่งเข้าอยู่นะ เพื่อนเลือกปืน UMP เลยเพื่อน เพื่อนอย่าเลือกอันนั้นนะเพื่อนเลือก UMP เอา UMP เพื่อนไม่เอาเหรอ ทำไมไม่เอา UMP แรงจัดแต่คนดู โยนไปก่อนเพื่อดักทาง เจ็บนะน้อง มาดิลาดไปตึงๆ โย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 
That's right. I'm the game champ. <laughs> Old news.
ออฟนูนออฟนูนเอ็นออฟนูนเอ็มออนนูน โหย02 รู้จัก เย่ เย่ โอ้ย มันมาอีกแล้วครับทุกคน30 บาท แต่เราจะไม่เอานะครับ เพราะเราจะเป็นคนดี จะไม่เติม
เราต้องพูดเสียงดังไม่ได้30 บาท
ทำไมมันไม่ได้ของรางวัลเลย มันต้องได้อันหนึ่งนะ ไม่รู้จักอะไรเปล่า คนที่ฟันเกิดใจก็เดินใจไหม เล่นเซิงจริง แต่งตัวยังไงดีผมไม่ใส่นี้แล้วได้ปะผมใส่ มันจะเท่ไหมถ้าผมใส่นะ พอได้อยู่พอได้อยู่
จริงเหรอมันว่าอะไร หน้าดำ
น้ำตาคลอแล้วครับจังหวะนี้น้ำตาคลอ
I've done
เฮ้ย
1,000 times.
สวยครับ XM8 ได้เวลาระเบิดโลก
Virtual reality.
นี่มันของจริงนะ
XM เฮ้ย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 เอ้า
I trained myself for this already.
M500 คืนมาน้อง โอ้ยเราจะเจอคนตึงอยู่นะน้อง
เมื่อกี้ตอนหมุนก็เห็นร่องดาบ
โอ้ยเราจะพูดเข้ามาทำไมล่ะ พูดเข้ามาแล้วเขาก็ติด โอ้ย จุ๊บ สองทางเลยว่ะถ้าผมฆ่าตัวนี้ได้ไงผมก็ตาย โอ้ยชงโอนติน ดูผมอัดแค่ นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวรอไอชงไมโลเอ้าไอชงไมโล ชงไมโลมีสองคนเหรอ ชงไมโลกับชงโอวันตินโนจะรั่ว
I can take you all by myself.
อะไร เขาตั้งชื่อ อย่างสุดอะชงโอวันตินกับชงไมโลอะ
I need nobody. Let's go again.
คือแบบงงเกินไปเปล่า ชงอะไรเนี่ยชงอะไรอะชงไมโลไอ้นี่ชงโอวันติน นี่ไงเขาตั้งใจว่าชงตึ๊กปึ๊บ ยัง ดูจาก โอ้ยจบ วิ่งออกมองหมอกตายก็ได้นะครับ มา งัดหัวหน่อยละกัน มึงจะเอายังไง
ขอบคุณนะ
ไหนวะ มาดิ
ที่หัวแทบแตก
โง่แม่งไอ้เหี้ย
XM8 ระเบิดโลกไปน้อง
โอ้โหเวลาเฟรมไม่ลดเงินอะไรเยอะแยะ
อืม
NC มาลองเคส
อากาศแบบนี้เหลือแค่2 วันต่อไปเป็นคิวพระอาทิตย์
คนทุกคนเราต้องเล่นเชิงตึงหน่อย ผมสอนเล่นเชิงตึงได้นะ
First blood.
เฮ้ยเกมนี้ผมเจอคนไม่มาวิ่งมาทางนี้มั่งเลย โอ้ย ไหวไหวไหว2-2เอาไหวอยู่
เว็บดำเท่าไหร่แต่ไม่
เฮ้ยไหวไหมน่ะ
สาม
เฮ้ยสวย
ช่วยด้วย
1,500เนี่ย โอ้โห
Double kill.
เกือบไม่รอด
I may not be a game master, ของอยู่นี่ but I'm a master of games.
อะไร เออเอาเอกอักดีกว่าเล่นอักมั่ง คนพี่
ของอยู่นี่
<laughs> ยังไง ยังไง
Double kill.
รัด ถามแบบเมื่อกี้ใหม่ดิแม่
I may not be a game master, <laughs> but I am a
หาซื้อเอาเองดิ หาซื้อเอาเองนะน้องชายพี่ไม่มีเงินนะน้องชายน้องชายอยากจะบอกกับตัวกบอยโซยลาน คำแบบเมื่อกี้ใหม่สิ ไม่น้อง แล้วพี่เอาสุดไงน้องแล้วพี่เล่นตรงนี้เลย พี่เอาสุด เล่นถุงนิ้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันก็จะล่างหัวง่ายแปลกๆอะ มาดิ จูกก็บอกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นนี่ว่ะเป็นงานว่ะ แม่งตอดผมเจ็บจัด เชื่อแม่งเล่นฉลาดจัดเลยอะ แม่งเล่นดักผมละ มันดักผมละ มาดิน้อง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่จัดให้ชาแนลให้ถึง 2,000 ซับนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ